มา
โอเค วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Solo Leveling ตอนล่าสุดที่เพิ่งออกมา
อ่า ใช่นั่งดูกันอยู่แค่สองคน
ปกปกติคลิปเราอาจจะชอบมาช่วงแบบว่า อ่าเรียกว่าอะไรที่มันกำลังเป็นกระแส
Low season
แต่ว่ามันยังไม่จบหรอก
เออ ใช่ใช่ใช่
หรือแบบมันใกล้จบแล้วเราถึงค่อยมาคุยกันซีซั่นสองตอนนี้ก็ตอนที่สิบเอ็ดแล้ว หลังจากดูไปรู้สึกยังไงครับ
เออ รู้สึกว่ามีน้ำอมฤตสองขวดได้ไง
ไม่มันมีอำนาจวลิตอยู่แล้วหกขวดมั้ง
ใช่ไหม หกเออเออมันคราฟได้หกขวด
เออ มันคาได้หก
เอ้ยโกงนะ
มันมันบอกว่าอะไรวะตอนตอนที่มันสกัดครั้งแรกมันบอกว่า สกัดตามอะไรอ่ะ ค่าปัญญาที่มัน up อ่ะ
อ๋อคือแม่งอัพเยอะ
เออ ยิ่ง up เยอะยิ่งได้ แต่มัน up น้อยไปหน่อยไงมันก็เลยได้แค่หกแต่หกก็เก่งแล้วนะ
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งแบบคือล้างได้ทุกสรรพคุณอะ
เออ
แต่ว่ามันน่าจะไม่ได้รักษา hunter ได้
มันมันเป็น มันเป็นแบบรักษาโรคไง มันมันมันไม่ได้ชุบชีวิตอ่ะ
รักษา
มันเป็นรักษาโรคไงเออ
เออ แต่อีนั่นจะตายใช่ไหม
แต่รู้สึกว่าเอ่อตอนที่สิบเอ็ดเนี่ยเขาเหมือนเพิ่มซีนให้เบลูเยอะมากนะ
เออ
ไอ้เบลูสำหรับคนที่ไม่รู้ <laughs> ก็เป็นไอ้ตัวนั่นแหละไอ้ตัวแมลงอ่ะ
เออราชามดนั่นแหละ
เออราชามดนะเมมเอม
เออแต่กูชอบอยู่นะ แต่ว่า
เออแต่แต่ผมชอบที่เขาทำเป็นอนิเมะที่มันแบบ
มัน
ให้มีฉากต่อสู้หน่อย ผมผมชอบมากกว่า
เออกูชอบฉากที่มันแบบไอ้เหี้ยแขนขาดแล้วก็ เรียกเรียกน้องอ่ะ
ฮิว อ๋อ
ที่มันแบบปล่อย
อ๋อ
ที่มันแบบ สั่งให้ลูกน้องไปสู้อะไรเงี้ย
เออ
ไม่เหมือนสงครามดีแต่มันแค่ไม่กี่วิ
มันแบบว่ามันจนมุมแล้วเนาะ
ใช่
จนมุมแล้วแบบไม่มีอะไรเสียแล้วเอาลูกน้องไปดีกว่าแค่นี้ก็เก่งแล้วแต่ผมชอบที่ว่ามันเพิ่มฉากให้
เหมือน เหมือน
ให้เบรุเยอะมากแล้วแบบได้เห็น
เออ
skill อะที่ไอเบรุมันไปไปกินไอ้พวกทหารญี่ปุ่น <laughs> ไอ้พวก hunter ญี่ปุ่น
เออเฮียเท่
เออแล้วเอาแล้วเอามาใช้อ่ะเออเราเราไม่ได้เห็นถ้าอ่านในมังฮวาเนาะเราจะไม่เห็นฉากพวกนี้เลย
ใช่
อืม
ว่าไม่ค่อยโชว์เนาะมีพลังไง
ใช่มัน
ในมังฮวาคือแบบสวบสวบหาย
เออแป๊บเดียวแบบโดนพระเอกดึงอะไรอำนาจผู้คุมกฎมาแล้วก็ต่อยหน้าเข้าไป แล้วก็เจ๊งเจ๊งเจ๊งสักพักหนึ่งแขนขาดแล้วก็หนี
เออ
แค่นั้นเองแค่ในมังฮวา
แต่กูว่ามันบินไกลอยู่นะฉากฉากในมังฮวามันมีฉากบินออกนอกเกาะด้วยหรือเปล่ากูจำไม่ได้หรอก
มันบินจะบินออกจากโพรงแล้วแต่ไอ้ไอ้นั่นแหละไอ้ไอ้พี่แอ๊กเราอ่ะพี่แอ๊กเราไปตามได้ไง
ใช่ไหม เออ ตามได้ใช่ไหมในมังฮวามันตามได้นะ
เออใช่มัน คือในมังฮวาเราจะเห็นเลยว่าไอ้อะไรวะไอ้ไอ้เบลูอ่ะ
อืม
มันมันบอกเลยว่ามันสู้พระเอกเทียบไม่ติดเลยแม้แต่ปลายขี้เล็บเดียว
มันก็เลยหนี
เออคือมันไม่รู้สึกตึงเลยแต่ว่าพอมาในเมรู้สึกเลยว่าเออมันยังตึงตึงมืออยู่นะ
เออแบบว่าเออพระเอกยังพอ <coughs> เหงื่อตกนิดหน่อย
ยังพอแบบไอ้เชี่ยนี่มันรับมือยากโอ้มันมีฮิวด้วยนี่หว่าเอ้ยมันมีอันนี้ด้วยเว้ย
อ่า
เออยังพอแบบรู้ทำให้พระเอกรู้สึกกังวลได้ไง
ใช่ใช่
เออ
แต่แบบมันเท่นะเบรุแต่ตอนหน้าหน้าที่ตอนออกมาตอนแรกดีอะไรวะ <laughs> ก็เลย
เออตอนแรกอะตกใจจริงแต่เฮ้ย
มัน มันยังไม่กลายร่างมันยังไม่กลายร่าง
เราตกใจไงตอนมันออกมาจากไข่อะไอ้เชี่ยนี่มัน
เออ
ท <laughs> หารมดเนี่ย
มันเซลล์เซลล์ร่างแรกเลย
มดงานไปเนี่ยไอ้เหี้ย
เออหน้าตาแม่งกากกว่าไอ้ตัวลูกน้องที่มันโผล่มาอีก
เออ
เออ
องครักษ์ยังดูดีกว่าเลยนะ
อีพีต่อมาแปลงร่างอะ
เออ รู้สึกแบบเออยังพอแบบรู้สึกได้ว่าเออยังพอต้นฉบับบ้าง
อ่า
ยังมีเขาๆอยู่เออ
ใช่แต่ถ้าให้เทียบภาพก็มังฮวาเนาะสวยกว่า
ในเรื่องตอนนี้ก็
อืม
ก็รู้สึกสงสาร ฮันเตอร์ญี่ปุ่นอยู่โดยเฉพาะใครวะที่เป็นหัวหน้าจำชื่อไม่ได้แล้ว
ใช่ หัวหน้า กูลืมเหมือนกันเดี๋ยวมึงก็แปะภาพไว้ไอ้นวลๆอ่ะ
เออ เออไอ้หนวดหนวดนั่นแหละที่อันนั้นเราแหละนะ
เออ
โอ้ไม่ได้เห็นภาพไม่เห็นอะไรนึกว่าจะได้
กูเห็นท่าต่อย <laughs> เห็นไหมเห็นท่าต่อยที่มันแบบ
เออเห็นมันแค่โชว์กับพี่แอ๊กเราไงแต่
เออนิดหน่อยนิดหน่อย
เนี้ยไปเจอไอ้เมรุอ่ะเมรุมันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอออย่างน้อยกูยังไม่รู้เลยพลังมึงคือเหี้ยอะไร
นั่นแหละ
ฉากสู้กับพระเอกก็แบบ แย็บไปเดียว
เอออย่าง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 น้อยมันก็น่าจะได้เห็นหน่อยเนาะเพราะว่าไหนๆมันมันก็ทำฉากแบบเพิ่มให้เมรุแล้วอ่ะ
เออ เอออย่างไหนก็เพิ่มให้
แล้ว
hunter ญี่ปุ่นสักหน่อยไหม
เออเพิ่มให้เขาเนอะเพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าทีมนะ
หรือว่า ทำบูเลมาแล้วจะเพิ่มฉากต่อสู้
มันจะเพิ่มฉากอะไรไม่เห็นมันชักดาบออกมาแล้วดาบขาดครึ่งละ
เออที่นั่นเหมือนกันน้องน้อง น้องไอเนี่ยที่มันมีสองตุ้มตรงเนี้ย
อ๋อ healer เป็น healer
เออฝั่งมันอะหายเลยยังไม่ได้โชว์เฮียอะไรเลย
เออไม่โชว์อะไรเลยว่ะเซ็งเลย
แค่บอกว่าเอ้ยมดพวกนี้มันก็ไม่เก่งปุ๊บ
มันเข้าชื่ออะไรนะ
ไม่ไม่รู้ชื่อเลย
นี่กูอ่านมังฮวากูยังจำไม่ได้
มังฮวามันจะมีชื่อฟุ๊บอะไรอย่างงี้
เออ
แล้วตอนอีกห้าตอนต่อมาก็ตายละ อย่างนี้กูยังมันไม่น่าจดจำอะรู้แค่ว่ามันหัวขาด
เซ็งว่ะเฮีย ไม่ตัวละครมันน่าจดจำตัวตัวละครแต่ละตัวมันมีเอกลักษณ์ของมันอะแต่ว่า
เออ ใช่ใช่
มัน <laughs> ไวไปหน่อยเนาะ
มันเออแต่กูชอบชุดพวก hunter ญี่ปุ่นนะเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนสีเดียวกันอะชุดเดียวกันอะชุดเกราะเดียวกัน
เออ สีสีเขาทำให้กูรู้สึกถึงอะไรนะ กันสื่อ
เออว่ะ
เออกูรู้สึกคล้ายๆกันสื่อเลย
เออคล้ายๆชุดมันออกดำๆนะเป็นเกราะอะไรเงี้ย
เออ เออประมาณนั้นฮะอ่าก็ตอนตอนนี้มันก็อยู่อยู่ที่ว่าซองจินอูเขากำลังหาทางเนาะว่าทำไงจะ
รักษาไอ้นี่ได้
รักษาไอ้ คุณคุณชาได้อะฮะ
แต่คืออีน่ามันเป็น hunter ไงมัน มันเหมือนมันไม่รับเอฟเฟกต์จาก
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
มังกรไม่เกี่ยวกันหรอ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
รับรับได้เหมือนกัน
คือมันรับได้เหมือนกันแต่ว่าไอ้เงื่อนเงื่อนไขการใช้ยาของซองจินอูอ่ะต้องมีเลือด
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์แต่อีนั่นอ่ะมัน
อ๋อ มันใกล้แล้ว
โอ้มันใกล้แล้วอ่ะเหลือศูนย์จุดหนึ่งมั้งเนี่ย
อ๋อคือขวดเลือดใช้ไม่ได้ไอ้ยานั่นก็ใช้ไม่ได้อมฤต
ใช่ ใช่ยานั้นยานั่นคือต้องต้องใช้สิบเลือดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอ่ะฮิวได้ปกติ แต่ว่า
สึกใช้ไม่ได้
เออไอชานั่นมันอันนี้จะไปละ
อ่า
เออ
ก็คือเอามาดูแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ได้ให้กินไหม
ซึ่งถ้าเกิดคนที่ไม่อยากโดน spoil นะก็
อืม
ข้ามไปก่อนนะครับผมเพราะว่า คนที่อ่านมังฮวานะก็น่าจะรู้นะว่าซองยูจะทำอะไรต่อนะเรา เรามาพูดกันดีกว่าว่า
ซีซีซั่นหน้า
เหตุไม่เหตุเหตุผลเหตุผลดีกว่า
อ๋อ <laughs> โอเคพอกัน
เหตุผลที่คุณคิดคิดยังไงกับ ที่มันเป็นประเด็นอยู่ญี่ปุ่นกับเกาหลี hunter ระหว่างสองประเทศคือ
นะ
ฝั่งญี่ปุ่นอ่ะโดนกัดหัวออกทุกตัวเลย <laughs> กับไอเนี้ย ฝั่งเกาหลี
อ่า
มันไม่โดนอะไรเลยมันโดนลำตัวโดนแขนโดนขาอะไรเงี้ย
โดนฉีกแขนเตะขาอะไรกัน
เออ เออ
ไม่รู้อ่ะกู
โดนแค่สะกิดสะกิดอ่ะคุณคุณคิดว่าไงลองลองหาเหตุผลให้มันดิถึงถึงแม้ว่าเราจะรู้อยู่ว่ามันเขาไม่อยากให้ตัวละครตายอ่ะแต่ลองหาเหตุผลแบบพอสมเหตุสมผลให้หน่อย
น่าจะเพราะว่ามดแม่งอยู่บนเกาะเกาหลี
รู้สึกสำนึกบุญคุณ
ไม่ ก็อาจจะแบบมีความเครียดแค้นแบบฝังลึกไงของของคนเกาหลีเขาก็เลยแบบงับหัวเนี่ยไม่ชอบขี้หน้างับหัว
มันเกี่ยววะ
เอากูก็ไม่รู้อะว่าจะหาเหตุผลที่อะไรให้มันแล้ว
เอาผมสำหรับเหตุผลของผมนะ
เออ
ผมมองว่า ไอ้ hunter เกาหลีอะไปฆ่าแม่มัน
อืม
มันพยายามอยาก อยากแสดงความ ความเหนือชั้นน่ะ
อืม
ก่อนที่จะจัดการทีเดียวอะไรเงี้ยมันจะจัดการตอนไหนก็ได้
ก็คือแบบเล่นกับเหยื่อ
เออแต่ว่าของของไอ้พวกญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ว่ารีบจบเกมดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวงานรีบหาว่าใครเป็นราชาก็พอเออเพราะว่า
งั้นรีบเก็บไปก็พอ
เออเพราะว่าในในในถ้ำอ่ะมันก็บอกอยู่ว่าที่ที่นี่ไม่มีราชาราชาอยู่ข้างนอกแน่เลยอะไรเงี้ยก็ไปหาราชาไง
อืม เออ เออก็หาคนที่เก่งที่สุดของมนุษย์แหละใช่ไหมที่อยู่บนเกาะ
เออเออ
แม่ง
แต่แต่ฉากที่มันไอชาเฮอิมโดนโดนต่อยกูก็รู้สึกว่ามึงหน้าหน้าหน้างับหัวมากกว่า
เนาะ
<laughs> เข้าใจไหมแบบเข้ามาปุ๊บ <coughs> อะไรเงี้ย
เออ
จะบอกว่าเขาไม่งับหัวก็ไม่ได้นะเขางับหัว healer อ่ะ
และ และไอ้เหี้ย เออ
เขางับหัว healer อยู่นะ
ก็ได้ก็ได้ใช่ไหมงตัวต้องเอาซับก่อนนะล้วงซับก่อน
เออ เออ
<laughs> แต่ไอตัวเวทก็เมดก็ไปเหมือนกันนะไอ้เหี้ยแต่ว่าไม่ได้เล็งที่หัวเล็งที่ตัวเหมือนกัน
เมียเขาแค่จื้อแค่นี้เอง
เออแค่ปัดก็ตายหาอะไร
เออไอ้เหี้ยจริงๆแม่งน่าจะขาดครึ่งได้แล้วอ่ะ
เออ
เนาะใช่ไหมถ้าถ้าเอาจริงๆอะนะ
ไม่แต่ว่าเขาอาจจะโม้ก็ได้เพราะว่าไอ้เหี้ยนี่มันเป็น กิลด์ที่รวยที่สุดไงเกาะไง อาวุธที่มันใส่อะก็ต้องของดีไหม นะฮะก็เลยตายยากนิดนึง
โอ้ยแต่มันไม่ออกแรงอะมึงคิดสภาพถ้ามันออกแรง
นิดนึงแหละมันทะลุเกาะนิดหน่อยเมื่อกี้ไม่ตาย
เออ
<laughs> เลือดเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยาแดงใช้ได้อยู่
เออประมาณนั้นแหละ ก็นี่แหละเหตุผลที่เราพอจะหาได้บ้างเนาะเออก็
เออ
พอสมเหตุสมผลบ้างที่เวลูมันไม่กินที่หัวไม่เล็งที่หัว
เออ เป็นไปได้
ครับผมคุณคิดว่ามันมันน่าจะจบไอ้ซีซั่นสองน่าจะจบลงที่
อืม
เอ่อ ซองจินดูได้เงาตัวใหม่เนาะ
เออ ใช่
เออแล้วก็ตัดจบเลยใช่ไหม
กูว่าแล้วก็น่าจะมี end credit เหมือนไอ้เฮียนี่แน่เลย ไอ้อะไรวะ บูล็อกอะไอ้ที่ว่ามันมีฉากโทรหาแบบว่าแข่งโบอะไรเนี่ย
อ๋อ มันก็จะแบบโทรหาโทมัสดังเดย์
เออ เออ เออแบบว่า
แบบว่า
เฮียกูไม่ไหวแล้ว <laughs> ไอ้เฮียนี่มันฆ่าพี่ผม
เฮีย มีคนที่น่าสนใจนะเฮีย
เออ
เพราะว่าจบจากเกาะเนี้ย spoil นะครับ
spoiler
spoil นะครับทุกคน
เออ
spoil แล้วคนที่ดูอนิเมะอย่างเดียวนะครับผม ย้ำว่าออกไปเดี๋ยวนี้
อย่าว่ากูดูหมดแล้ว
<laughs> เพราะผมอ่านจนไปภาคโลกแล้วตอนนี้
เออยกเว้นแต่คุณจะไปตามอ่านต่อว่าไอ้เฮียโทมัสอาดีคือใคร
เออ อ่ะแล้ว
อืม
แล้วก็ จบเกาะมดเนี่ยก็น่าน่าจะเป็นฉากที่โทมัสอังเดย์ปรากฏตัว
อ่าอาจจะมีนิดๆโผล่เป็นเงาอะไรเงี้ย
แล้วก็ เอออาจจะเป็นฉากสู้กันของเอ่ออะไรนะ อะไรฮะฮาฮาวาอะไรอะ
เอาว่าอะไร
<laughs> ไอหัวโล้นอะไอหัวโล้นอะชื่อว่าอะไรอะ
เออช่างมันพี่ของไอ้เหี้ย
น้องชาย
เออน้องชายเหรอ
มันเป็นน้องชาย
อ่าไอหัว skinhead น่ะที่มันไปอยู่ไปเป็น hunter อเมริกา
เออที่มันทิ้งเกาหลีอะบ้านเกิดมันอะไปไปอยู่
เออที่โดนพ่อพระเอกกระทืบอ่ะ
เออเออไอคนนั้นแหละคนนั้นแหละนะ
เออน่าจะมีแบบนิดๆหน่อยๆอาจจะโดนตบเกรียน
เออคุณว่าซีซั่นสามอะซีซั่นสามมันจะจบที่ตรงไหน
ว่าจบที่ ทรงรู้แบบความจริงอะ แบบว่าว่าไอ้เหี้ยนี่มันเป็นระบบอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็เริ่มสงสัยใช่ไหมล่ะ
อ๋อ เหมือน ถ้าให้เดาก็คือซีซีซั่นแรกเนี่ยจบที่พระเอก
อืม
ได้ได้เป็น Necromancer ก็คือเป็นคนเป็นราชาเงาคนใหม่
อ่า
แล้วซีซั่นสองเนี่ยก็จะจบที่ได้เบรุ
ใช่
เป็นเงาตัวใหม่แล้วก็ซีซั่นสามก็อาจจะ
อาจจะรู้ว่า
รู้เรื่องระบบเนาะแบบเข้าไปในระบบ
เออรู้แล้ว ใช่
ให้ตัวเองแบบปลดล็อกปลดล็อกตัวเอง
ว่าทำไมว่าทำไมกูเป็น player
เออ
เหมือนเข้าไป hack นั่นแหละเออ
อ่าประมาณนั้นนะ
เข้า จี เอ็ม แล้วโหมด จี เอ็ม
แล้วก็ซีซั่นสี่ก็คิดว่าน่าจะจบแล้วเนาะ
อ่า น่าจะจบ
อืม
เออเผลอแบบว่าถ้ามันรีบนะ บางฉากบางอันมันก็ตัดออกได้ แต่ว่า
เมื่อผมมองว่ามันมันเป็นอนิเมะที่ใช้สู้กันอ่ะผมมองว่ามันมันควรจะเพิ่มเออมันน่าจะเพิ่มฉากไอ้
เออ ขายได้เลยเนาะ
สู้กันมาหน่อยนะ
เออเพราะว่ามันถ้าเราดูมังฮวา สิบตอนมั้งสู้เสร็จ ใช่ไหม ห้าห้าถึงเจ็ดตอนสู้แบบบอสตัวหนึ่งเสร็จ
เออเพราะว่าไอ้ซีซั่นสี่นะผมมองว่าน่าจะได้เริ่มสู้กับพวกจักรพรรดิแล้วแหละ
อืม อ่า
ไอ้พวกไอ้จักรพรรดิทั้งสิบทั้งเก้าอะไรนั่นน่ะ
มันมีทั้งพิษมีทั้งเหี้ยอะไรอะไรใช่ไหม
เออ
อารมณ์เหมือนเทพมากเลย
แต่เออแต่เชื่อเถอะไม่คณามือพี่ซองแล้วหรอก
เออ เพราะว่าเอาเสือกมาทีละตัว
ไม่โดนลุมเลยพี่ซองอ่ะลุมสามตัวเลย
เออไอ้กูจำได้อยู่ท้ายๆแล้วไอ้มันท้ายๆเรื่องละอันนั้นนะ
เออ ใช่น่าจะถ้าซีซั่นสี่ก็น่าจะ
อืม
ไม่แน่อาจจะซีซั่นห้าก็ได้นะ
แต่การ์ตูนสมัยนี้ยังทำจบเร็วเนอะไม่เหมือน <laughs> วันพีซอย่างเงี้ย
ไม่ไม่งั้นก็ต้องแบบพอซีซั่นสี่คือปุ๊บคือมึงต้องบู๊เลยอ่ะ
เออ
คือแบบอัดจัดเต็มฉากแอคชั่นเลยอ่ะ
คือคือภาคสี่อ่ะเร็วละทุกอย่างน่าจะเร็วหมด
ใช่เพราะว่ามังมังฮวาคือมันมันมันคือมันแอคชั่นล้วนเลยนะท้ายเรื่องอ่ะคือแบบเป็นสงครามที่แท้จริงเลยอะ
เออ หลังจากแบบรู้อ่ะคือหลังๆแบบมาหมดเลย
มาเหตุผลดีกว่าทำไมพี่ซองถึงแอค
ว่าน่าจะไปอัพ อัพอินไง ฉลาดหน่อยมันก็ต้อง smart นิดนึง
เออว่ะเออลืมคิดเรื่องนี้ว่ะ
<laughs> อัพอินแล้วมันก็แบบตึงนิดหน่อยแบบ
ค่า ค่าปัญญาเยอะใช่ไหมแบบว่ารู้เยอะ
เออ เออ
ก็จะมีอีโก้ของตัวเองใช่ป่ะเออก็เป็นไปได้ว่ะ
ใช่ มันก็แบบหน้าตาดูฉลาดหน่อย
อ่า
คางก็แหลมเหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเหลี่ยมเริ่มแหลม
เออ น่าสนใจแต่แต่ผมมองว่ามองมองเพื่อนๆไงผมมองแค่ว่ามันอะเจอเหตุการณ์ที่อะไรนะ
เออ
ไอ้รูปปั้นอะ
ที่เสียบนะ
เออรูปปั้นเสียบคือมันเกือบตายมาแล้วอะแต่มันโดนทิ้งหมดเลย
เออ ใช่
ในใจคือมันเคืองๆอยู่แล้วแหละ
เออ
ส่วนหนึ่งอะมันมันเคืองอยู่แล้ว
ใช่
<laughs> ใช่ไหมที่ที่มันไอ้เรื่องแรกอะ
คือคนเรามันจะเปลี่ยนเมื่อแบบถึงจุดที่แบบ
จุดที่ตัวเอง
จุดพลิกชีวิตอ่ะ
เออ ที่แบบตัวเองไม่มีอะไรจะเสียเข้าใจไหม
เออแล้วเสือกหลายรอบไงไอ้นั่งรูปปั้นครั้งหนึ่งสู้กับงูก็เกือบตายใช่ไหม แรกๆแหละมันยังกระจอกอยู่อะไรเงี้ย
เออแล้วแบบพัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนมัน
เออมันเฉยชา
ความรู้สึกรู้สึกมันจะเหมือนแบบอีโก้ของทหารอะ
อ่า
รู้รู้จักไหมแบบแบบเป็นอีโก้ของทหารมันจะเป็นแบบว่าตัวเองอะกว่าจะผ่านอะไรมามาถึงจุดเนี้ย
เออกูเก่งอะ
เออมันมันมันจะมีความเป็นแบบภาพลักษณ์ที่แบบนิ่งๆดุๆเข้มๆอ่ะ
เออ
เออ
เอานี่มันการ์ตูนชายแท้นี่หว่า Solo Leveling เออเอามาจากเกาหลีก็ต้องใช่อยู่แล้ว
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม เออประมาณนั้นอะ
นางเอกนี่เพราะว่านางเอกนี่สู้เฮียอะไรไม่ได้ไม่เห็นฉากสู้เลย สับมาปุ๊บโดนตบเจ็บบาดเจ็บเป็นภาระพระเอกอีก
เฮ้ยมันมันเก่งอยู่
เออโอเค
เก่งเก่ง
ถ้าในเรื่องอ่ะมันมันก็เล่าอยู่ว่าอันเนี้ยเป็น rank S คนใหม่แล้วก็แบบอันดับ top ๆเนาะ
แต่แต่การกำเนิดของซองจินอูเนี่ยผมมองว่า
อืม
เหมือนมันทำให้ rank S ไร้ค่าไปเลยนะรู้รู้สึกไหมรู้สึกเหมือนกันไหม
จริง จริง
ตอนก่อนนั้นเนี่ยกูรู้สึกว่าเฮ้ย rank S แม่งน่าจะเจ๋งว่ะน่าจะน่าจะโคตรเก่งน่าจะโคตรตึงแต่พอพอซองอ่ะมีการ
จริง
up level ตัวเองขึ้นเรื่อยๆเราดันไปโฟกัสที่ซองไง
เออ
พอไปโฟกัสที่ซองแล้วมันกลายเป็นว่าเราอะไปโฟกัสที่พลังของพระเอก
มันจะมากกว่านั้นแหละ
เออแล้วแล้วทีเนี้ยพอเราไปดู rank S อ่ะไอ้เหี้ยมึง rank B ไว้ไหนสัส
เออ
<laughs> เข้าใจไหมคือแบบพระเอกมันมันไประดับแบบระดับจักรวาลแล้วอ่ะ
ไอ้แค่นี้ยังแค่ปล่อยพลังไฟแปลงร่างแค่เดียว
เออ
<laughs> พระเอกแม่งมึงใช้เฮียอะไรได้หลายอย่างมากเลยสกุล skill
ก่อนก่อนนั้นเนี่ยยังพอเห็นความต่างว่าเออ rank A
เออ
ที่พระเอกไปลงด้วยอ่ะมันเขาปฏิบัติกับพระเอกยังไง
เออ
เออแล้วเห็นได้ว่าเออพระเอกแม่งกระจอกจริงแบบคือแบบมึงคือมึงมึงมึงเป็นภาระคนหนึ่งอ่ะที่ที่มาอยู่ในในกลุ่มกับเขาอ่ะเออ
จริง ตอนตอนมาสู้กับไอ้เฮียที่ล่องหนนะยังลำบากนะ
เออ แต่แต่ผมรู้สึกชอบซองยูที่แบบหนีตายมากกว่าว่ะ
เออ
ช่วงช่วงเวลาที่มันแบบต้องเออต้องตายแล้วต้องรีดประสิทธิภาพตัวเองออกมา
เกือบตายอะไรเงี้ย ใช่แต่ตอนนี้มันแอคอย่างเดียวแล้ว
เออตอนตอนนี้คือมันแบบมันระดับโลกไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยระดับจักรวาลไปแล้วอ่ะ
ว่าเก่งไหวพวกที่มีพายตรงมาแสงอย่างเงี้ย
อืมไม่ต้องพูดถึงเลย <laughs> มึงดูคอยดูซีซั่นสามโทมัสอันเดย์โดนจามินขี้คอยดู
มึงระดับเฮียระดับประเทศเฮียอะไร โดนกระทืบ
ผมพลังผมเท่ากับหนึ่งประเทศเลยนะครับแต่พี่ออง <laughs> พี่ซองเราคือคือหนึ่งระดับโลกอ่ะ
มีคนเดียวอ่ะ
มีคนเดียวหนึ่งเดียว
คือมึงปกป้องโลกได้ เออ
เอาไหมตอนภาคลูกตอนเนี้ย spoil นะฮะ
มึงต้อง spoil กูไม่ได้ดู
มันอยู่มันอยู่จักรวาลแล้ว
เหรอ
เออ มันปกป้องมันปกป้องอะไรวะ
อยู่
จักรพรรดิจักรพรรดิที่ไม่ใช่ของโลกเนี้ยแต่เป็นอีกโลกหนึ่งอ่ะเป็นอีกจักรวาลหนึ่งเออมาอีกอีกมิติหนึ่งที่จะมาแบบยึดครองโลก
คือ มิติหนึ่งเลย งั้นน่าจะเกินพ่อแล้วสกิลอะ
ตอนเนี้ยพ่อมันไอ้ซองจินอูอะอยู่อยู่นอกอวกาศ
เออ
เออกำลังทำสงครามกับอันนี้อยู่
อ่ะ
แล้วก็ส่งเบรุอะมาหาลูกมัน มาเป็นแบบบอกว่าเวรุไปไปปลดผนึกให้นายน้อยซะ
เบรุพ่อส่งมาให้ปลดผนึกปลดพลัง
อืม ใช่ปลดพลังแต่ว่าไอ้เวรุมาปุ๊บด้วยพลังที่มันเรียกว่าอะไรมานามานามันห่างกับไอ้ ซองจินอูเยอะไปมันก็เลยเหลือตัวนิดเดียวแล้วโดนลดแรงเหลือ อะไรวะพลทหาร
จากจากผู้นำกองทัพอะไรเงี้ยก็เรียกอะไร
เออ เหลือแค่นั้นอ่ะ
ผู้บัญชาการ
เออ ถ้าเป็นเงาตัวอื่นน่าจะน่าจะสลายอ่ะไอ้เหี้ย ขนาดเวรุยังเหลือตัวแค่นี้ไอ้เหี้ย
ไอ้ ส่งไอ้เหี้ยไอรอนมา <laughs> สไลด์
ไม่ใช่ไอรอนมันไม่โดนสกัดแล้ว
เหรอมันหายไปแล้วเหรอ
เออ ไอรอนมันหายไปแล้ว
ก็คือปล่อยปล่อยมาแล้วพอรีจักรวาลใหม่ไม่เอาแล้วไอรอน
ใช่ เฮ้ยเรา spoil เยอะไปเปล่าวะ
มึง spoil เยอะแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย spoil เยอะเกินอ่ะ
นี่ไปรีจักรวาลแล้วตัดออกแล้วต้องตัดออกแล้ว
spoil เยอะเกินนะครับผมก็ก็ประมาณนี้กันสำหรับเอ่อ Solo Leveling ตอนที่สิบเอ็ดเนาะ
อืม เพราะคิวคาดเดาว่ามันจะจบแน่ๆคือสี่ซีซั่น
เออผมว่าสี่ซีซั่น
อันนี้นับว่าเป็นซีซั่นสองได้ไหม
อันนี้อันนี้ซีซั่นสอง
อ๋อซีซั่น
ซีซั่นสามน่าจะน่าจะสู้กับระบบแหละน่าจะเริ่มไปแบบ
สิบ
อะไรนะ dungeon ซ้อนรังอ่ะอืม
อ่า สิบสองตอนก็คือไปถึงไอ้นั่นแหละ dungeon แม่
อ่าแล้วก็ซีซีซั่นสี่ก็น่าจะจักรพรรดิแล้วล่ะ
ก็เร็วอยู่นะสิบสองตอน เราไม่อ่านเป็นกี่ร้อยตอน
จำไม่ได้ไม่ได้อ่านนานแล้วอะ
เออ
เพราะเพราะว่าไอ้ที่แอปที่ผมอ่านมาอ่านได้ครั้งเดียวไง ฟรีครั้งเดียว
เออ
<laughs> ก็เลยต้องรีบไล่อ่านทีเดียวให้หมดไงเจ็ดวัน
ของกูนี่กูใช้เวลาอ่านแม่ง ปีหนึ่งจบ แล้วกูเสียตังค์จริงจริงแบบเอ้ย
กูอ่านทีเดียวเลยประมาณสองสองสามวันนี่แหละแป๊บเดียวอ่านจบ
เออ ไม่ของกูอะตอนอ่านกาเกาไว้ตูนไงมันมันให้เติมอะเติมเหรียญกูก็เติมแล้วมันอัพทีละสามสิบตอนกูก็อ่าน
อ่า
อ่านอ่านอ่าน แล้วไอ้เหี้ยเสือกได้แค่สามร้อยหกสิบห้าวันแล้วกลับไปอ่านใหม่ไม่ได้ เหมือนเช่าอ่ะอยู่
เออก็ประมาณแล้วกันนะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม ก็ต้องรอดูภาคต่อไปแหละ <laughs> ภาคนี้มันแบบว่าพี่พระเอกมันเท่เกินมันเก่งเกินแล้ว
เออก็มันเก่งจริงแหละแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกมันทำให้เราเรียกว่าอะไรอะเราไม่เห็นคุณค่าของแรงเออีกต่อไป
อืม ใช่
ตอนนี้เราจะไปโฟกัสที่เศษเสี้ยวพายแสงอ่าทุกคนงงแล้วเศษเสี้ยวพายแสงคืออะไร
จริง
แต่มาถึงจุดนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะดูมาหมดแล้วแบบอ่านมาหมดแล้วแหละ ก็เราไปดันโฟกัสที่เศษเสี้ยวพายแสง
อ่า
อ่าอะไรนะฮีโร่ระดับชาติ
เออ
แล้วก็อ่า ซองจินอูแล้วก็เป็นจักรพรรดิอันนั่นแหละจักรพรรดิต่างๆอ่ะจักรพรรดิโลกร้ายจักรพรรดิ
เออ มังกรที่อะไรนะไม่เห็นเหรอ
จะเออจักรพรรดิเหล็กกล้าจักรพรรดิอะไรเงี้ยมัน
กูจำได้แค่มังกรแหละเออเก่ง
นั้นจักรจักรพรรดิมังกรมันเป็นมันเป็นแบบ
สุดท้ายละ
last boss ไงคือแบบเก่งเก่งสุดในในบรรดาจักรพรรดิ
เก่งสุด ใช่ใช่
เป็นคนเดียวเลยนะที่ทำให้ซองจินอูได้แผลเป็นกลับมา แบบว่ารักษาไม่หายด้วย
คือแบบทุกจักรวาลคือมีแผลเป็นเลยใช่ไหม
คือแบบว่ามันเป็น มันเป็น เรียกว่าอะไรก่อนที่ซองจินอูจะย้อนเวลากลับมาใช่ไหม
อืม
ไอ้ไอ้มังกรตัวเนี้ยมันทำบาดแผลให้ซองจินอูที่ไม่มีวันรักษาหายได้ เออ
อืม
เป็นพี่แอ๊กกว่าเดิมเพราะว่าใส่ถุงมือไปโรงเรียนนะแล้วก็ข่มขู่อาจารย์ด้วยสายตาอาฆาต
คือไปเรียนแล้วตอนแรกมาทำงาน
เออ
ตอนนี้คือกูเคลียร์จักรวาลได้แล้วมาใช้ชีวิตปกติ
ใช่
แต่มึงไม่ปกติไอ้เฮียมึงแบบสเกล
มันอายุร้อยกว่าปีอ่ะ
เออ
อายุร้อยกว่าปีแล้ว
ไอ้เฮียนี่มันหลอกแดกเด็กอยู่นี่หว่าอายุร้อยกว่าปี
ไม่มันอายุร้อยกว่าปีใช่ไหมมันอยู่ในโลกจักรวาลแห่งเงาแล้ว
เอ้ย
แล้วทีเนี้ยกลับพอกลับมาโลกปกติอะมันมันก็มาอยู่ในร่างเด็ก
อืม อืม
เออเป็นเป็นตัวมันในเวอร์ชั่นแบบ กี่ขวบวะไม่หกขวบก็สิบสองขวบนี่แหละประมาณนั้น
คืนนี้ทรงใช่ไหม
คือเหมือน
กลับมาใช้ชีวิตใหม่
กลับกลับมาใช้ชีวิตใหม่คือมันกลายเป็นแบบเด็กนะกลายกลายเป็นเด็กใหม่ไปเลยอย่างเงี้ย
เออ ว่ามันต้องชีวิตมันต้องเฉยชามากแน่เลยว่ะ เพราะว่าผ่าน
เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่แต่ผมชอบตรงนี้นะที่ ที่มันรีจักรวาลใหม่แล้วมัน แล้วมันไปไปอยู่ในวงการตำรวจก็คือมันมันล้างระบบ hunter ออกหมดก็คือทุกทุกคนไม่มีโลกนี้ไม่มีแบบเออไม่มีเกรดไม่มีอะไรละ
อืม ไม่ไม่ต้องเป็น hunter แล้ว อ่า
ก็คือมัน มันเป็นเนนักสืบใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเวลามันจะเป็นสืบพอดีอ่ะ
เออ
มันจะไปหาคนตายแล้วมันสกัดเงา แล้วถามว่ามึงเป็นอะไรตาย เออโคตรโกง
มึงโกงโกงอ่ะ ผมก็ไม่รู้ครับมึงไม่รู้ได้ไง
เนี่ยเจ๋งนะเนี่ยเจ๋งแต่ว่าผม มันมีความชอบกับไม่ชอบปนกันอะคือแบบกูชอบดู
อืม
hunter สู้กัน
กูอยากดูแบบต่อสู้แบบใช้อาวุธ
เออแต่มึงเอามาแต่พอรีจักรวาลใหม่มึงไปเป็นอันนี้ไง
อ่า
ไปเป็นแบบนักนักสืบสืบสวนสอบสวนอะ
ใช่
เออแล้วก็ไปปูไปปูภาคอ่าจินโฮจินโฮก็คือลูกของซองจินอู เออแล้วทีเนี้ยเกรดก็เริ่มกลับมาใหม่เพราะว่าพระเอกไม่อยู่แล้วไง
เนาะ
พระเอกมันไปจักรวาลแล้วแล้วทีเนี้ยเกรดเริ่มปรากฏเริ่มปรากฏขึ้น
เออก็คือแบบว่าต้องหาต้องคนเขียนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันกูไปทางนี้ไม่ได้แล้วว่ะ
เออ
แม่งต้องปรับเปลี่ยนอะไรหน่อยละ
เออต้องเป็นอย่างนั้นเป็น hunter เหมือนเดิมแหละกลายเป็นมีการจัด rank เหมือนเดิม แต่ว่ารอบนี้มันโหดขึ้นกว่าเดิมก็คือ
อ่า
มันไอ้พวกจักรพรรดิอ่ะมันมันตายไปแล้วไงทีเนี้ยมันจะเหลือทายาทของจักรพรรดิซึ่งไอ้ทายาทของจักรพรรดิแต่ละตัวเนี่ยจะมาเป็นพรรคพวกของจินโฮ
มันก็ อ่า ลูก ลูกมัน
ได้ ซึ่งจินโฮมีความสามารถในการรวมร่างนี่ประมาณนี้แล้วกันนะ
เอาพลังจักรพรรดิมาใช้
<laughs> เออ รวมร่างเลย
คนดูเริ่มอยากดูแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปดูภาคที่จบกันนะ
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวกูจะมาดูภาคลูก
โอ้อีกยาวเลยถ้าใครตามอนิเมะกูบอกเลยยาว
กูว่า เดือนหนึ่งอะ พี่ไปอ่านเดือนหนึ่งก็น่าจะตามทันตามไปคิวทันนั่นแหละ
ๆจริงๆนะไปอ่านในแอปนี้เว้ยผมผมจำแอปไม่ได้ไม่ได้อ่านนานละ
อาขีอู้
มัน มันเป็นแอปอ่านการ์ตูนอะการ์ตูนอะไรวะโอ้
ไม่ใช่
แอปอะไรวะเออกาเกาเออกา
คือมันเปิดห้าปีเหรอ
ใช่ใช่มันอ่านฟรีเจ็ดวันถ้าถ้าใครเป็นถ้าใครจะอ่าน Solo Leveling คือรีบตามต่อให้จบ
อ่ะ ไอสัตว์กูเสีย
ทีเดียวแต่ว่าภาคไอ้แร็กนาร็อกอ่ะอ่าทิ้งไว้ยาวๆก็ได้
ไอเชื่อเหอะแม่งคนอ่านสามวันเท่านั้นแหละฉากสู้ไม่แทบจะเลื่อนผ่าน
จริงกูอ่ะ กูอ่านสามวัน
เออ
กูอ่านสามวันจบเลยภาคซองจิวตั้งแต่ตอนที่หนึ่งอ่ะ
ทำไมกูแค้นวะ กูเสียเงินตั้งเยอะไอสัตว์สองพันได้ไหมเฮีย
เออ
แต่ช่างมันเถอะไอ้เหี้ย
เออแต่อย่าไปหาแคปนะอย่าไปหาแคปนะเดี๋ยวโดนอันนี้นะเว้ย
โดนเด้งออกไม่ได้ดูแล้ว
เอออ่านอ่านเฉยๆนะครับอย่าอย่าไปหาแคปเนาะอ่านอ่านแบบในเว็บนะครับเฮ้ยถ้าอ่านในแอปนะ ไปแนะนำเรื่องไม่ดีแล้วกู
อ่าน อ่านในเว็บก็
อ่านในเว็บก็ฟรีอ่ะแต่ว่าไม่ถูกต้องนะ
เออสนับสนุนของลิขสิทธิ์ดีกว่า
เออ ใช่ครับ
จะได้มีอ่านยาว
ใช่อ่ะก็ประมาณนี้กันสำหรับเอ่อพูดถึงเนื้อเรื่องของ Solo Leveling คร่าวๆเนาะ
ๆใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดอยากให้เจาะลึกกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ มีเพิ่มเติมไหมล่ะ
ไม่มีละหมดละ
เออก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ